สวัสดีครับ ขณะนี้ผมอยู่หน้าสวนสุขภาพตำบลบ่อวิน อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี บนถนน Eastern Seaboard นะครับ วันนี้ผมมาเที่ยวงานลอยกระทงปี สองห้าหกเจ็ด นะครับ ก็จะถ่ายบรรยากาศบางช่วงมาฝากเพื่อนๆนะครับ วันนี้มีการประกวดชุดไทยด้วยนะครับ
ออกอีกแล้วห้าสิบสี่ค่ะห้าสิบสี่ ออกกันเร็วๆรัวๆเลยนะคะรางวัลที่ห้าสิบสี่ค่ะ
ยังไม่ได้ออกเลยนะครับรางวัลทองคำ ยืนยันว่ามันมีอยู่ในนี้ครับเราใส่ไปแล้วแต่รางวัลมันเป็นเอ้า แม่นึกว่าทองหนึ่งห้าแปด น่าดูเลย
อยากแจกจะแย่อยู่แล้วนะคะ
มีรางวัลพิเศษเงิน รางวัลละ หนึ่งพัน บาทสองรางวัล
เดี๋ยวขออนุญาตฝากท่านประธานไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวดิฉันจะ
สองรางวัล และ รางวัล หนึ่งพัน บาทเป็นเงินสดจากผู้ใหญ่ใจดีอีกสองรางวัลนะครับ
วันนี้นะคะท่านนายก
ก็มาร่วมสนุกกับเรานะครับเดี๋ยวให้ท่าน นายกเรียนเชิญท่านนายก ด้วยนะครับ บอกเลยคุณพี่เนี่ยกำลังไปแล้วนะครับเดี๋ยวได้ถึงว่าเข้าไปพอดีเลย นะครับตรงนี้ ตรงนี้ยี่สิบบาทนะครับทันทีทันใดเลยนะครับ รับแบบเรียวไทม์เลยนะครับซื้อปุ๊บได้ออกไม่ต้องรุ้นนะครับ หนึ่งสี่หก
หนึ่งสี่หกเอาออกอีกแล้วหนึ่งสี่หก
ก็เหลือสองพันปี ที่ที่ การของ โอ้โหมาเซิร์งเลยฮะ
กำลังใจด้วยดอกไม้นะคะเต็มไม้เต็มมือนะครับน่าอบอุ่นใจจริงๆเลยนะครับ น่าจะเป็นคู่คุณท่านหมื่นแล้วก็อเจ้าในวันนี้นะครับ
ค่ะและลำดับถัดไปนะคะ ของเรานะคะถือเป็นการช่วยเหลือสังคมในวันนี้ด้วยค่ะ ที่อาศัยอยู่ในองค์การบริหารส่วนตำบลบ่อวินด้วยค่ะ ค่ะ และท่านถัดไปนะคะ คุณกนกฟ้าพรหมกุลและคุณอังคณาประสมศรีค่ะ
ทั้งสองท่านนะครับมาด้วยชุดไทยที่ออกแบบและตัดเย็บเป็นพิเศษเพื่องานนี้เลยนะครับชุดแรกนะครับเป็นชุดสีแดงนะครับไทยประยุกต์ที่มีความโดดเด่นนะครับอีกชุดหนึ่งนะครับเป็นชุดที่
เนื่องจากช่วงนี้มีการเปิดเพลงลิขสิทธิ์ก็ต้องขออภัยที่ไม่สามารถใช้เสียงสดๆได้นะครับ
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วมารำวงรำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง
บุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ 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 วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วมารำว รำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวงรำวงวันลอยกระทงรำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ
ต้องกิดขยับขยับทางนี้เลยค่ะ
ไม่เห็นหน้ายังพอเลยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวส่งส่งในไฟล์ให้อะค่ะ เดี๋ยวลงไทยรันเนาะ
พี่คนนี้
พี่คนนี้ทำไม
ติด
นับเองจะถ่ายเองนับนะเดี๋ยวมัวแต่กวักมือกวัก
ยิ้มนะคะ หนึ่งสองสามค่ะ หนึ่งสองสามค่ะอย่าเพิ่งกระพริบตานะคะ โอเคค่ะโอ้ยหนูจะออกไปทางไหนนะเดี๋ยวนะคะเลย